ถ้ามีสวัสดิการอย่างนั้นเขาก็สมัครกันเต็ม
นี่ แมวสุดน่ารัก
เออใช่แล้วเดี๋ยวมีเงินเดือนให้เดี๋ยวมีสวัสดิการ
ไป
เนี่ยไป
ให้
บังคับสอนเราก็จับ
โอ้ ย
ไอพอจับได้ใบแดงก็เข่าทรุดเป็นลมกันดูดิดูดิมันอยากเป็นกันปะล่ะ
เออ
โอ้ยกัด
ดูง่ายๆเลยเนี่ย
เหมือน
ดูว่ามันอยากเป็นกันไหม
ปอนเนี่ยแม่รอดูปอนเลยเขาสุดแน่นอน
เหมือนไม่เข่าทรุดเพราะ
ขาเปียก
อ่าน
มัน
จำได้ตะงกตะงกเอ้ยไอ้
ก็หนูหนีอยู่สุพรรณ
โอ้
แน่ลงไปแล้วลงไปในตะกร้า
หนูหนีอยู่บ้านมะม่วง
โอ้คือ
เองแล้วมึง
เดี๋ยวอีก20 ปีหนูกลับมา
ลงไปแล้ว
เออไปแล้วอีก20 ปีหนูก็ต้องกลับมาแล้วแม่กูตายแล้วล่ะ
อ้าวเขาบอกว่าคดีมันหมด
ไอ้
20 ปี
ลูกไอ้นั่นน่ะเขาชอบเล่นอยู่ในมุ้งอ่ะเขาเล่น
ไหน เนี่ย
จิ้งจกโอ้
นู่นไอ้ลูกดำๆนู่น
นั่นแหละ เออลูกดำๆเนี่ย
เอาเหรอ
และเขาชอบเล่นสองลูกเนี่ย
นี่ โอ้ใครโยนปลามาให้เนี่ย โอ้
แต่ไอ้ลูกดำมันเขาก็เตะมาเตะไป
ไอ้วิ่งออกมานานแล้ว
เลือกพักไหนมันก็เข้ามากินกันทุกพักอ่ะ
จี ก็
แต่อยู่ที่ว่าพักไหนจะกินมากกินีน้อยแค่นั้น
ด
ใช่เลย
เอง
ว้าวว้าวว้าว
ไก่ตูเนี่ยแม่งโอ้โห
มากเลย
เอาทุกอย่าง
ว้าว โอ้
หาทางที่จะลองใช้เลย
มาดู
ใจมันก็
หน้าตาใกล้ๆของแมว
บัตรทองยังยกเลิกอ่ะ
นี่ไง เออ
ก็ใช่เลย
จะวิ่งไปไหน โอ้
มันก็
ลงกระบะทรายแมว น่าจะลงไปขี้อีกแล้วมั้ง
ครอบครัวผมไม่สบายก็ยังรู้สึก
ลงไปขี้อะดิ
<laughs>
นี่ไปแล้วเนี่ย ไปแล้วเนี่ยยุง
เกอ
มาแล้ว
ไปไหนแล้ว
พอสักทีก็ไม่มีใครพูด
ไปไหน
เข้ามา
ไปไหน
แล้วคนก็ไปทุกวันทุกวันทุกวันโอ้โห
โอ้มันน่าบ้าน
โอ้อยู่ตรงนี้ มองไม่เห็นเออมองเห็น
มีใครชอบ
เออ
แหมมาที่แรกเสียงดัง
เออ
มาไปหกไปในนี้เสียง
เออ เออ
ไหนอยู่ที่ไหน
น่ะแล้ว
ผอมโปกเลยตอนนี้
อยู่ตรงนี้
เออหอมเหลือตัวนี้แล้วหมายเรานับไม่ไหว อ้วนก็ไม่
โอ้
ตาโหลตาดำเลย มันเขี้ยวมันเขี้ยวสิ
<laughs> น้องก็คือแบบน่ารักมาก
ผู้ชายข้างที่เพชรบุรี
อือหือมีการ
ข้างในบ้าน
จูแสง
ยิงตายไปสามศพ
ไฟในปัตตภี
ตำรวจไม่ใช่เหรอ มันเป็นตำรวจเก่าไม่เหรอ
ตำรวจคนก่อนคนอาทิตย์ที่แล้วที่ข้าง
โอ้
อ๋อนี่มาเป็นใหม่
โอ้นี่
ใช่ก็มัน
โดนตำรวจด้วยกันแหละปิดปาก
เป็นตำรวจนะ
จีซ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 ี
แต่มัน ตอนมันข้างอ่ะ มันโวยวายในหมู่บ้าน
แน่
มันบอกว่าตำรวจคนนู้นคนนี้ขายยา
สำหรับวันนี้ท่านจะไปก่อนสิว่าจะไปก่อน
จับเอายามาขาย
น่าจะ